เราเกิดมาเพื่ออะไร คงเป็นคำถามที่ใครหลายๆคนเคยสงสัย ลองฟังนิทานเรื่องนี้นะคะ แพแห่งชีวิต ณ หมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง มีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อมาลี เขาเห็นผู้คนในหมู่บ้านใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบ แสวงหาแต่ความสุข กลัวความทุกข์ เหมือนอยากจะหนีอะไรบางอย่าง วันหนึ่ง มาลีสงสัยในความหมายของชีวิต จึงได้ออกตามหาคำตอบ และได้พบกับชายชราที่ดูนิ่งสงบ กำลังนั่งซ่อมเรือเก่าๆอยู่ มาลีจึงได้เดินเข้าไปถามชายชรา ท่านคะ เราเกิดมาเพื่ออะไร ชายชรานิ่งคิด ข้าเกิดมานาน แต่ข้าก็ไม่รู้ความหมายของมัน ทันใดนั้นมีเสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นว่า ชีวิตก็เหมือนแพนี้ แพไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เรายึดติดกับมัน แต่เพื่อพาเราข้ามแม่น้ำไปยังอีกฝั่งอย่างปลอดภัย ชีวิตมนุษย์คือโอกาสให้เราได้เห็นทุกข์ รู้เหตุของทุกข์ และเรียนรู้วิธีที่จะปล่อยวางมัน หากเราไม่รู้จักใช้แพนี้อย่างถูกต้อง เราจะจมอยู่กับกระแสน้ำของความทุกข์และความหลง แต่หากเราตื่นรู้ เข้าใจธรรมชาติของชีวิต แพนี้จะนำพาเราข้ามไปยังความสงบจริงแท้ มาลีฟังแล้วเริ่มเข้าใจ จากนั้นเขาไม่รีบไขว่คว้าความสุขหรือวิ่งหนีความทุกข์อีกต่อไป แต่ตั้งใจเรียนรู้ชีวิตอย่างมีสติ และในที่สุดวันหนึ่ง เขาก็พบว่า ชีวิตไม่ใช่รางวัลที่ต้องยึดถือ แต่เป็นบทเรียนอันประเสริฐที่ต้องเรียนรู้ให้จบ เพื่อหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง และหากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคอมเมนต์บอกหนูหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ